Bangkok VAN H1 สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแนะนำนะคะ Hyundai Staria น้องใหม่เพิ่งเข้าบริษัทออกมาเลยค่ะ คันนี้ดีไซน์สุดล้ำนะคะโฉมอวกาศ ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะ ข้างในจุ 11 ที่นั่งไปครบจบได้ในคันเดียวเลยค่ะ และมีหน้าจอกว้างสร้างความบันเทิงนะคะตลอดเส้นทาง ด้านหลังก็ควบคุมด้วยประตูไฟฟ้าเช่นกันค่ะ ยิ่งกว่านั้น ยังพับได้ด้วยค่ะ วางของได้จุใจมาก ๆ เลย เกียร์นะคะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ และ Hyundai Staria ให้ระบบความปลอดภัยมาแบบจุใจมาก ๆ เลยนะคะ กล้อง 360 องศาแบบคมชัด มี Adaptive Cruise Control นะคะ ก็คือรักษาระดับความเร็วให้นะคะ แล้วก็ระยะห่างมีเรดาร์จับระยะห่างสำหรับคันหน้านะคะ เพื่อความปลอดภัยสูงที่สุดนะคะ ระบบเตือนและเบรกฉุกเฉินก็มีนะคะ รถออปชั่นดีๆ ดีไซน์หรูๆ ล้ำขนาดนี้เหมาะกับคุณใช่ไหมล่ะคะ ลองเช่ากับเราสักครั้งแล้วคุณจะติดใจค่ะ ไปเช่ากันเลย